สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย มาดูกันค่ะ มาดูนะคะ มีถั่วดำ กะทิ ในกะทิมีน้ำตาลกับเกลือนะคะ กะทิครึ่งกล่อง น้ำตาลสี่ห้าช้อน แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ เฉลยค่ะ จะทำต้มผัดนะคะ ตามมาเลยค่ะ เริ่มแรก เอากะทิใส่ลงไปในข้าวเหนียวนะคะ น้ำตาลทรายแดงทำให้กะทิสีนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วดำที่แช่ไว้หนึ่งคืนและต้มจนเปื่อยนะคะ ลงไป ข้าวต้มผัดนะคะ ที่ใส่กะทิและถั่วดำ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนการมูนข้าวเหนียวนะคะ คลุกเบาๆอย่าให้ถั่วแตกหลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาอบไว้สักจนทำใบตองเสร็จนะคะ พักทิ้งไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมใบตองนะคะ ใบตองนี้ก็ตัดมาจากต้นยาวๆ แล้วก็เอาไปอังเตาไฟให้มันอ่อนนุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็จะนำมาตัด เช่นอันนี้ก็จะสลับสลับหัวท้ายนะคะ สลับหัวท้าย แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้ตัดให้ความยาวพอเหมาะ อ่า มาดูกันเลย นี่นะคะ ตัดให้ความยาวพอเหมาะ นี่นะคะ วางสลับกัน อ่า หลังจากนั้นจะทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าไปผิงเตาไฟเพื่อให้มันอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็เอาผ้า ผ้าสะอาดเช็ด เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ เช็ดเช็ดผ้าเช็ดหน้าที่สะอาด เช็ดเอาเขม่า ควันอะไรออกให้หมดนะคะ หลังจากนั้นก็ ตัดปลายออกเพราะใบมันยาวเกินไปนะคะ นี่นะคะ อันนี้อาจจะเล็กเกินไป อาจจะทำใบกว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ อ่า อันนี้ อันนี้นะคะ ที่ทำไว้แล้วนี่ ใบกว้างดี ส่วนอันนี้เล็กเกินไปนะคะ วางไขว้อย่างนี้เป็นคู่คู่นะคะ ไขว้ เช็ดเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย นะคะ สำหรับใบตองก็ เตรียมไว้แค่นี้ตามจำนวนข้าวเหนียวนะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ใบตองเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว จำนวนพอเหมาะนะคะ อันนี้ก็กล้วย สี่ลูก หนึ่งลูกหั่นสามชิ้นนะคะ ตามยาว แล้วก็ จะทำข้าวต้มผัดด้วย อันนี้เป็นตอกนะคะ ได้จากการปอก ต้นไผ่ ให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ ให้เป็นชิ้นบางๆ คนต่างจังหวัดเขาจะไว้มัดข้าวตอนเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะมัดกำข้าวเพื่อเอาไปสี นะคะ หรือเอาไปตีนะคะ เกาะ ผิวไผ่ หั่นเป็นชิ้นแบนๆแล้วตากแดด อันนี้นิ่มๆนะคะ นิ่มๆ ส่วนอันนี้ เป็นตอกที่ทำเป็นชิ้นกลมๆนะคะ ชิ้นเล็กหน่อยไม่แบนนะคะ ดังนั้นก็มีทั้งตอกแบนและ ตอก ที่เป็นชิ้น เล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆเนี่ย อันนี้ก็ไว้มัดนะคะ ไว้มัดให้ ขนมเป็นมัดๆนะคะ ใบตองเรียบร้อย กล้วยเรียบร้อยนะคะ ข้าวเหนียว เอามาดูข้าวเหนียวกัน อ่า ข้าวเหนียวเรียบร้อย พร้อม พร้อมที่จะเอามาห่อนะคะ อ้าว มาทำห่อข้าวต้มผัดกันนะคะ เริ่มแรกก็ ตักข้าวเหนียวนะคะ มาไว้ พอประมาณ สักหนึ่งช้อนครึ่งนะคะ หลังจากนั้นเอากล้วย ใส่ไปหนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ เอาข้าวโปะข้างบน นี่นะคะ จนมิด กล้วยนะคะ จนมิดกล้วย หลังจากนั้นก็ ดึงใบตองสองด้าน เข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วน ม้วน สอง ม้วนเข้าหากันนะคะ รอบหรือสองรอบก็ได้ นะคะ หลังจากนั้นก็ กดด้านปลายให้แน่นนะคะ ทั้งสองด้าน อาจจะจับจีบเล็กน้อยนะคะให้เป็นจั่ว จับจีบให้เป็นหน้าจั่วนะคะ เพื่อ ความสวยงาม ต่อไปด้านนี้นะคะ กดลง กดให้แน่น แล้วก็ จับจีบปลายให้เป็น หน้าจั่วนะคะ ทบทบเข้ามาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้แล้วก็ เอามาด้านในให้แน่นอย่างนี้นะคะ จับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะจีบสวยเองนะคะ ตอนนี้จั่วยังไม่สวย จั่วยังไม่สวยนะคะ อ่าลองอีกอันหนึ่ง นำข้าวเหนียวมาใส่ กล้วย วางนะคะ อันนั้นก็เอาข้าวเหนียวเติมข้างบน อ่า เสร็จแล้วนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง ต่อไปจัดใส่ซึ้งค่ะ เพื่อไปนึ่งนะคะ อันนี้คือข้าวต้มผัด ใส่กะทิด้วย หลังจากนั้นนำไปใส่ซึ้งตั้งไฟนะคะ ไฟเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า แขวนเร่งไฟแรงเลยนะคะ ไฟกลางถึงไฟแรง นึ่งไปเดี๋ยวค่อยไปชิมกันนะคะ ใช้เวลานึ่งและเร่งไฟก่อน เร่งไฟให้แรงๆนะคะ อ่า เขี่ยไฟหน่อย เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ อ่า นึ่งมาร้อนๆแล้วนะคะ สี่มัด นี่นะคะ ร้อนๆเลย จะแกะมัดหนึ่งให้ดูนะคะ แกะมัดเล็กก็แล้วกัน เอาตอกออกก่อนนะคะ โอ้ย ร้อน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 หลังจากนั้นก็ นี่นะคะ ลองแกะดูอ่า มาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วร้อนๆเลย อ่า มาชิมเลย ชิมนี่นะคะ เดี๋ยวตัก ตักมาชิมเลย ให้เห็นกล้วยด้วย นี่มีกล้วยด้วยนะคะ นี่ไส้กล้วยเหลืองๆ อ่า มาชิมเลยค่ะ ชิมไปชมสวนไปนะคะ คำแรก มีกล้วย มีถั่ว มีข้าวเหนียวนะคะ ใช้ได้ค่ะ หวานมันพอดี กล้วย หวานสุกกำลังดีนะคะ อ่ะอีกคำค่ะ คำนี้ถั่วเยอะเลย อร่อยค่ะ ชมสวนไปด้วย อีกคำนะคะ จะอิ่มละ อร่อยใช้ได้ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ อาชมสวนก่อนนะคะ ตุ๊กตา อันนี้นะคะ สามมัด ส่วนอันนี้ที่เรากิน อ่า วันนี้มารู้จักกับต้นไม้ ต้นนี้ชื่อ กวักดำนะคะ นางกวักไม้มงคล แต่สีดำ ยอดอ่อนเขายังสีเขียว พอแก่ตัวลงจะสีดำนะคะ อันนี้กวักดำนะคะ อันนี้ภูด่าง อันนี้อะไรเนาะ เอ่อ อะไรสีขาวนะนี่ เบญจมาศ เบญจมาศขาวนะคะ นี่ต้นไม้ด่างนะคะ เงินไหลมาหรืออะไรนี่แหละ นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เปรียบเทียบให้ดูกับกวักเขียวนะคะ อันนี้กวักเขียวนะคะ อ่าชมสวน คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ